สวัสดีครับ วันนี้จะชวนเพื่อนมาเปลี่ยนเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ต้องเปลี่ยนของที่บ้านนี้ก็คือ เพราะว่าตัวเครื่องเก่านะครับ มันทิป อาการคือพบว่ามันทิป ที่เบรกเกอร์บ่อยนะครับ ซึ่งจากการ ถามช่างผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับ เขาบอกว่าอาจจะเกิดจากตัวหม้อต้มน้ำนะครับ มันรั่วนะครับ รั่วลงกาวนะครับทำให้เบรกเกอร์มันทิป ซึ่งอายุการใช้งานของ ของที่บ้านก็ประมาณสัก ห้าถึงหก ปีนะครับ ก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนก็เลยซื้อมาเปลี่ยนสองเครื่องนะครับ เดี๋ยวไปดู ที่ตัวเครื่องข้างในนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนก็ทำได้จะทำเองนะครับ ไม่ได้จ้างช่างนะครับ ก็เอามาแชร์นะครับ ไม่ไม่ได้ยากมากนะครับ อ่านี่อุปกรณ์ในการเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ไขควง อ่าตัว ประแจนะครับ แล้วก็คีมนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นตัว เครื่องทำอุ่นตัวเก่าของเรานะครับ เห็นไหมลักษณะจะเป็นประมาณนี้ อายุการใช้งานประมาณ หก ปีแล้วนะครับ เขาแถมมากับตัวบ้านนะครับ อ่านี่นะครับเห็นไหมลักษณะประมาณนี้ ซึ่งตัวนี้ก็ เป็นตัวยี่ห้อ mazuma นะครับ ตัวนี้ก็ ใช้งานดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร มาพบว่าช่วงหลังมีการทิปของเบรกเกอร์นะครับ คิดว่าน่าจะเกิดจากที่ช่างเขาแจ้งนะครับว่าเกิดช็อตลงกาวแล้วก็ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ที่มันช็อตแสดงว่าการ protection มันทำงานปกตินะครับแสดงว่าเกิดการเสื่อมของอุปกรณ์นะครับทำให้ เกิดการทิปที่เบรกเกอร์ทำให้ไม่ไม่อันตรายต่อคนนะครับนี่ครับตัวนี้ ซึ่ง step แรกในการทำของเราก็คือเราต้องตัดไฟก่อนนะครับ ตัดไฟจากเบรกเกอร์ที่บ้านนะครับ ซึ่ง อันดับแรกเราต้องไปตัดไฟก่อนครับ อันนี้นะครับนี่เป็นตู้ไฟนะครับของที่บ้านนะครับ ซึ่งเห็นไหมครับลักษณะของตู้ไฟก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนสังเกตนะครับ มันจะมี อ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นเนี่ยสองด้านด้านข้างเนี่ยจะเห็น ว่าเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ บ้านผมจะมีสามห้องห้องน้ำนะครับ ก็คือมีเครื่องทำน้ำอุ่นสามเครื่อง แต่ตัวเก่าเนี่ยจะมีสองเครื่องนะครับ ก็ตัวนี้ผมจะ off off ให้หมดเลยนะครับ ซึ่ง ป้องกันการรั่วของไฟนะครับ แล้วก็ป้องกันเราด้วยนะครับ เราก็จะ off ตัว ของ เครื่องทำน้ำอุ่นให้หมดเลยนะครับ ส่วนตัวเครื่องปรับอากาศต่างๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่านี่นะครับประมาณนี้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจในเบรกเกอร์ที่บ้านก็ off main เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆมันก็จะตัดไฟไปด้วยนะครับ อ่านี่นะครับ แต่ของผมก็ รู้แน่ชัดว่าตัวนี้เป็นเป็นของเครื่องทำน้ำอุ่นแน่นอนครับ ก็เลย ตัดแค่สามตัวนี้ก็พอครับนี่นะครับ อ่าโอเค การตัดไฟเรียบร้อย เดี๋ยวไปเปลี่ยนกันครับ อ่ะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันก่อนนะครับ ว่าตัวเครื่องทำอุ่นที่เราซื้อมาเนี่ย มันมีอะไรแถมมาบ้างเราจะได้เปลี่ยนถูกตัวนะครับ เนี่ยตัวนี้เป็นตัว mazuma เหมือนเดิมนะครับ ก็คิดว่ายี่ห้อนี้ใช้ใช้ดีอยู่นะครับ ก็เลยใช้ ซื้อเป็นรุ่นเดิมนะครับ แต่ว่าการดีไซน์ค่อนข้างอ่า modern มากขึ้นนะครับเห็นไหมครับลักษณะลักษณะ เป็น ดูจะ modern มากขึ้น ก็คือตัวนี้ มาดูข้างในครับว่าเขาแถมอะไรมาบ้าง อ่ะนี่นะครับ ก็จะมีฝักบัว ฝักบัวตัวนี้จะแถมก็ก็ก็คือเราเปลี่ยน ได้ชุดใหม่เลย นี่ก็เป็นหัวใหญ่นะครับ ก็ ดูจากสายก็ทนทานดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะแถม นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับที่เลือกไว้ แล้วก็จะแถมตัวก้านเหล็กนะครับสำหรับปรับระดับของตัว ฝักบัวมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนทีเดียวเพราะว่าของผมมันเป็นสนิมไปแล้ว เห็นไหมครับนี่จะแถมตัว ก้านเหล็ก ตัวนี้มาด้วย โอเค ข้างในจะมีอะไรอีก ก้านเหล็กแล้วก็จะมีตัวเครื่องนะครับ เครื่อง นะครับลักษณะ ตัวเครื่องก็ค่อนข้างจะ modern กว่าเดิมนะครับนี่นะครับ นี่ครับลักษณะ ดูจะ ดีไซน์ค่อนข้างดีขึ้นนะครับ น้ำเข้าน้ำออกนะครับ อ่านี่นะครับประมาณนี้ อ่านี่นะครับตัวเก่าอันนี้เป็นตัวใหม่นะครับอ๋อเห็นไหมครับลักษณะ ความการแตกความแตกต่างนะครับ ดีไซน์ค่อนข้าง เรียบหรู กว่าเดิม ค่อนข้างมากนะครับ มีระบบ test ไฟ อ่า reset ต่างๆอ่านะครับเป็นยี่ห้อ mazuma เหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวนี้ แล้วก็แถมตัวปรับก้านเหล็กปรับระดับมาให้ด้วยปรับระดับฝักบัวด้วยนะครับก็ดีเลยครับของผมมันขึ้นสนิมแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันเลยครับ ครับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาถอดตัวเครื่องทำอุ่นตัวเก่านะครับอ่าตัวนี้เรา off off เบรกเกอร์ไฟไปแล้วนะครับต่อมา อ่าตัวนี้เดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้ก่อน อ่านี่นะครับการถอดนะครับตัวยี่ห้อนี้มันจะมีสองส่วนคือตัวล่างนะครับกับตัวบนนะครับอ่าตัวนี้เดี๋ยวเราจะถอดตัว สกรูออกก่อนนะครับ นี่ครับอยู่ด้านล่างเป็นน็อตสกรูนะครับ ตัวนี้ ว่าแล้วตัวนี้ตัวนี้ครับ แต่ยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับก็สังเกตนะครับก็สามารถดึงออกมาได้เลยลักษณะนี้นะครับข้างในก็จะมีอะไรนะครับอันนี้ ให้ดู นี่นะครับลักษณะของ เครื่องทำน้ำอุ่นของ เราก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ สายน้ำเข้านะครับน้ำเข้าก็คือเข้าจากก๊อก ก๊อกของเราวนเข้ามานะครับ เข้ามา ผ่าน ตัวกรองตัวนี้ก็จะมีแผ่นกรองอยู่ข้างในนะครับผ่าน ตัว ตัวกรองของปั๊มนะครับเข้าหม้อต้มต้มน้ำ ส่วนตัวนี้เป็นตัวปรับ ปรับความร้อนของหม้อนะครับ เห็นไหมครับหม้อก็จะประมาณนี้ นี่แล้วก็ออกมาเป็นน้ำร้อนให้เราใช้ ตัวนี้เราตัดไฟแล้วเดี๋ยวเราลองวัดไฟดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ไม่มีไฟแล้วนะครับเห็นไหมครับ ใช้ไขควงวัดไฟธรรมดาก็ได้ แต่ต้องชัวร์นะครับว่ามันไม่มีไฟแล้วเพราะเราตัวนี้ ผมตัดไฟจากตัวนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับไม่มีไฟเรียบร้อย นี่โอเค เดี๋ยวจะถอด ถอดสายชุดไฟเข้าที่ออกมานะครับแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมา ทั้งหมดนะครับเพื่อจะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ นี่ถอดสายไฟเรียบร้อยแล้วจะมีน็อตยึด ตัวเครื่องอยู่สองอันนะครับอันนี้ก็ใส่ข้างบนเพื่อล็อกนะครับก็ใส่ด้านล่างนะครับตัวนี้ก็คือยึดไว้ไม่ให้มันหลุดออกมานะครับซึ่งเราจะถอดตัวเครื่องนี้ออกมาแล้วก็เอาตัวล่างออกก่อนนะครับ ตัวล่าง จริงๆเครื่องก็แค่ ยึดห้อยไว้นะครับแล้วก็ประคองไว้เฉยๆนะครับด้วยตัวล่าง ทีนี้เราก็ถอด นี่ จะอันตรายนะครับ แนะนำก็คือเครื่องทำน้ำอุ่นจะมีสายกาวนะครับสีเขียวนะครับที่จะ ในการถ้าเกิดมีการช็อต ของหม้อนะครับไฟก็จะวิ่งลงกาวทางนี้นะครับซึ่งไม่ให้มันช็อต ช็อตถึงคนนะครับก็อันนี้สำคัญมากนะครับที่ต้อง มีนะครับ ก็ แนะนำว่ายังไงก็ต้องติดสายกาว เครื่องทำอุ่นทุกเครื่องควรจะมีสายกาวนะครับ ถ้าเครื่องบ้านไหนไม่มีนะครับแนะนำให้รีบรีบต่อไว้นะครับว่าตัวนี้ ที่เห็นก็คือนี่นะครับ ดูจากลักษณะนี้ นะ สภาพนี้อาจจะยังเหมือนยังใช้ได้นะครับแต่เริ่มมีอาการกันช็อตแล้วก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนก่อนนะครับเพราะว่าราคาทุกวันนี้ก็ไม่ได้แพงมากนะครับสอง สองถึงสามพันก็ หาซื้อได้รุ่นสวยๆเนี่ยนะครับก็ ตัวนี้ก็เปลี่ยนครับ นี่นะครับลักษณะของเครื่องใหม่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้มาก็จะมีเห็นไหมครับ สกรูตัวล่างนะครับอันนี้มีตัวเดียวนะครับเราก็ถอดสกรูออกก่อน ซึ่งเป็นตัวเก่ามีสองตัวนะครับ ตัวนี้ก็ เจอ อืม แกะออกแล้วนะนี่นะครับนี่ครับลักษณะรุ่นนี้จะเป็น หม้อ น่าจะเป็นทองแดงนะ นะครับลักษณะประมาณนี้ อืมนี่ครับน้ำเข้าน้ำออกเห็นไหมครับ เหมือนกัน อาการ เหมือนกันนะครับมีน้ำเข้าน้ำออก อ่าตัวนี้ก็จะมีตัวนี้เป็น ค่อนข้างเป็นปุ่ม ดีไซน์มานะครับไว้ test ไว้ reset นะครับเห็นไหมครับ มาครบก็เดี๋ยวเราลองติดดูนะครับว่ามันจะเข้าล็อกเดิมได้ไหมหรือหรือว่าเราต้องเจาะรูใหม่นะครับเดี๋ยวลองดูก่อน ไฟเข้า ไฟเข้ามีช่อง นี่นะครับลักษณะไฟเข้า จะมีช่องทำช่องมาให้ให้เราเจาะรูเข้าไปนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราก็เจาะ จะใช้ตัวมีดคัตเตอร์มากรีดเพื่อเจาะรูนะครับ ไฟเข้าเข้าตรงนี้ นะครับเข้าด้านข้าง แล้วมีจะมีช่องเสียบสายไฟสามสามอันก็คือมีสีเขียวเป็นกาวสีแดงเป็นไฟนะครับ แล้วก็สีดำเป็น สาย L สาย N นะครับ นี่นะครับขนาดนี้ เดี๋ยวเราลองวัดจุดติดตั้งดูก่อน สายไฟยังไม่ต้องเข้านะครับ เออมาโอเค นี่นะครับ นะครับ เจาะรูมาแล้วตัวนี้ ด้านสายไฟเข้านะครับเดี๋ยวเรามาลองดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับสายไฟก็จะเข้ามาช่องช่องฝั่งนี้นะครับ ประมาณนี้เราลองวัดเทียบดูก่อนนะครับ นี่นะครับตัวนี้ เราก็จะเอาอันนี้เข้าสกรูตัวเดิมนะครับ นี่นะครับ เราต้องมาจัดสายไฟกัน อีกรอบหนึ่ง ความยากของเปลี่ยนเครื่องทำน้ำอุ่นก็จะเป็นเรื่องสายไฟอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นมัน ลงมาด้านล่างได้แล้วก็ม้วนเข้านะครับ อันนี้นะครับลักษณะเห็นไหมครับไฟเข้าเรียบร้อยนะครับขันน็อตให้แน่นนะครับไฟเข้ามา L N แล้วก็กาวนะครับสามเส้นนะครับเข้าเรียบร้อยจัดสายให้ดูเป็นระเบียบนิดหน่อยนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ก็ยึดติดด้วยสกรูที่เราเจาะใหม่นะครับก็เรียบร้อยที่เหลือก็คือเอาน้ำ ใส่น้ำเข้า เข้าตรงช่องใส่น้ำเข้านะครับด้านขวาใส่น้ำออกก็เดี๋ยวเอาฝักบัวตัวใหม่มานะครับและอีกตัวหนึ่งที่เราต้องเปลี่ยนก็คือตัวตัวนี้นะครับมันเป็นสนิมแล้วไปเอา อ่านี่นะครับดูจากลักษณะของตัวนี้กับตัวใหม่นะครับใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวผมลองถอดตัวเก่าออก ดูก่อนนะครับเพื่อจะใส่ตัวใหม่เข้าไป ดู อ่านี่ครับหลังจากเราติดตัวนี้เรียบร้อย ยึดบนล่างติดขันแน่นเรียบร้อยนะครับตัวนี้เราก็จะมาใส่ตัวฝักบัวนะครับฝักบัวตัวนี้เป็นตัวที่แถมมากับเครื่องนะครับอ่าจะมีตัว หัวบัวกับตัวสายนะครับแล้วก็จะมีอีกอย่างก็คือตัว พลาสติกรองกันน้ำซึมนะครับตัวนี้ก็จะใส่ตรงนี้นะครับลักษณะนี้นะครับ สังเกตว่า หัวจะมีสองด้านนะครับ ด้านยาวเนี่ยแบบนี้ยาวๆเนี่ย ใช่ไหมสองฝั่งต่างกันด้านยาวเนี่ยก็จะใส่เป็นด้านฝักบัวนะครับอ่านี่นะครับ <coughs> เราก็จะใส่แผ่นรองพลาสติกเข้าไป กันน้ำรั่ว <coughs> ถ้าไม่ใส่ตัวนี้น้ำมันจะซึมออกตามตามรอยนะครับแล้วก็หมุนฝักบัว เข้านะครับลักษณะนี้ อ่าเห็นไหมครับหมุนให้แน่นนะครับตึงมือนะครับท่านี้น้ำก็จะไม่รั่วแล้วนะครับอีกด้านหนึ่ง อ่านี่นะครับลักษณะ อันนี้เป็นด้านน้ำออกก็คือออกจากหม้อนะครับตัวนี้เราก็จะใส่ตัวพลาสติกพลาสติกให้มาสองอันนะครับกันใส่ไปในตัวอย่าลืมใส่นะครับไม่ใส่นี้อาจจะรั่วน้ำรั่วได้แน่นอนนะครับ <coughs> ขันเข้าไปใน ตัวนี้ ตัวนี้ เช็คระยะหมุนให้แน่น โอเค แล้วอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งน้ำเข้าเราใช้ตัวเดิมนะครับตัวนี้ก็ยังใช้ได้เพิ่งซื้อมาเปลี่ยนอยู่ตัวนี้ระวังอีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีแผ่น กันฝุ่นกัน เศษที่มากับน้ำนะครับตัวนี้ก็เป็นกล่องแผ่นกรองก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ใส่หมุนเข้าไปอีกเหมือนกัน นี่นะครับประมาณนี้ ฝั่งนี้ตึงมือหน่อยนะครับฝั่งนี้เดี๋ยวเอาตัวประแจเลื่อนมาขันนะครับนี่นะครับลักษณะอย่างนี้ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ นะครับ แบบนี้ก็คือตอนนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝ แล้วลอง test กันนะครับ เดี๋ยวเราดูครับ เดี๋ยวเอาประแจเลื่อนมาขันตัวน็อตตัว อ่ะใส่น้ำให้แน่นก่อนครับ ครับหลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนการปิดฝานะครับก็น่าจะเกือบสุดท้ายแล้ว เราก็ล็อกตัวนี้เข้าไป แล้วเราก็ใส่น็อตสกรูเข้าไป ตัวที่เราถอดออกมา หนึ่งตัว นั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้ นะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดครับ อ่าหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะลองไป เปิดไฟ on ไฟเบเกอร์นะครับแล้วลอง test ดูครับ ครับหลังจากนั้นก็เราก็จะมา on เบเกอร์นะครับเพื่อทดสอบใช้งานนะครับ อันนี้นะครับ on โอเค ไปดูครับว่าใช้ได้หรือเปล่า ครับหลังจากเรา on เบเกอร์แล้วนะครับเรามาลองทดสอบใช้งานนะครับ ลองเปิดน้ำเข้าดูก่อนนะครับอ่ะตัวนี้เดี๋ยวลองกด บัวลงก่อน อ่ะเปิดน้ำเข้านะครับ โอเค อันนี้เรายังไม่ได้ on เครื่องนะครับ เห็นไหมครับฝักบัวก็ค่อนข้าง ค่อนข้างดีนะครับเห็นไหมครับ สถานะไฟเข้าเครื่องนะครับชัดเจนนะครับเป็นสีเขียว นะครับ อ่าน้ำออก น้ำออกดีนะครับ ลองเปิดเครื่องนะครับ อ่า อ่าเห็นไหมครับลักษณะการทำความร้อนก็คือจะเป็นสีแดงไฟสีแดงออนขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่า โอเคเราลองหมุนปรับระดับให้มันร้อนขึ้นนะครับ ปรับน้ำช้าลงเลย เราไม่ได้ปรับร้อนมากนะครับ อ่าไฟเริ่มอุ่นแล้วนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เราปรับระดับประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ สี่พันห้าร้อย วัตต์ อ่าก็จะน้ำจะเริ่มอุ่นลองปรับระดับไปสูงเลยนะครับ ดูว่าน้ำจะร้อนไหม อ่าเริ่มร้อนแล้วนะครับก็ ถือว่า โอเคครับใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราจะลองมา test อ่าระบบ protection นะครับระบบตัดไฟนะครับตัวนี้มีระบบ test อยู่นะครับ อ่าเห็นไหมครับตัวนี้ เราลองกด test ดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับไฟก็จะตัดอัตโนมัตินะครับถ้ากดระบบ test เข้าไปนี่นะครับจะมี test อยู่ข้างล่าง นี่นะครับปุ่ม test เรา test ก็คือไฟจะตัด แต่ถ้าเราสมมุติเราจะกลับมาใช้งานใหม่ อ่าเราต้อง reset นะครับ อ่าหลังจากอ่าเราตัดระบบโดยการ test แล้วนะครับนะครับปุ่ม test ปุ่มนี้ไฟก็จะถูกตัดออกไปเลยนะครับหลังจากเราต้องการกลับมาใช้งานนะครับก็ใช้งานนะครับเรากดปุ่ม reset นะครับปุ่มนี้ เห็นไหมครับไฟก็จะกลับมาใช้งานปกตินะครับนะครับมีตรงปุ่ม คือถ้ามันเกิดการทริปขึ้นมามันก็จะตัดระบบนะครับ แล้วก็เราจะมีปุ่มรีเซ็ตเพื่อให้ระบบกลับมาใช้งานปกติอีกรอบหนึ่งนะครับนะครับ ระบบก็จะกลับมาใช้งานไฟสถานะแสดงขึ้นชัดเจนนะครับ น้ำก็อุ่นนะครับ ก็โอเคครับ สำหรับเมื่อเลิกใช้งานแนะนำว่าให้ปิด ปิดตัวนี้ทิ้งไว้นะปิดปิดเลยนะครับเห็นไหมครับปิดอย่างนี้ อ่าโอเค เพียงเท่านี้นะครับการใช้งานเครื่องทำน้ำอุ่น mazuma นะครับก็ โอเคครับฝากไว้ครับเปลี่ยนน้ำน้ำอุ่นไม่ยากนะครับทำเองได้ครับ